นายกสั่งอนุมัติด่วนเงินเฟสสองคนละครึ่งพลัสรับสูงสุด สี่พัน บาท เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้เกาะติดเลยนะคะสำหรับคนละครึ่งพลัสยืนยันจากนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งก็ยืนยันชัดเจนว่าจะแจกแน่นอนของขวัญปีใหม่คนละครึ่งพลัสเฟสสอง ซึ่งก็มีกลุ่มที่ได้รับเงินสองเด้งและได้รับเงินสูงสุดรวดเดียว สี่พัน บาท ซึ่งยืนยันแล้วนะคะว่าจะได้ใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นของขวัญปีใหม่แน่นอนค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ล่าสุดสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวลงทะเบียนเมื่อไหร่เพราะข่าวสารล่าสุดนะคะ ก็แจ้งว่าลงทะเบียนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอน เพื่อให้ทันใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ซึ่งกลุ่มที่ตั้งหน้าตั้งตารอมากที่สุดก็คือกลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงินคนละครึ่งพลัสเฟสหนึ่งนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องแอปเป๋าตังหรือปัญหาใดๆที่ลงทะเบียนไม่ทันรับสิทธิในโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสหนึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนณตอนนี้นะคะ ข่าวดีมาแล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีไฟเขียวนะคะ ให้มีการลงทะเบียนให้ทันภายในเดือนธันวาคมนี้แล้วค่ะ คนละครึ่งพลัสเฟสสองเข้าครม.เดือนนี้ รอเคาะวงเงินได้เท่าไหร่ คนที่ได้รับคนละครึ่งเฟสแรกได้ top up ตามสัดส่วนเผยครบหนึ่งเดือนยอดใช้จ่ายสะพัดเลยทีเดียวล่าสุดนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าภายในเดือนธันวาคมนี้จะนำโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติและเริ่มใช้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าจะให้วงเงินเท่าไหร่เนื่องจากปัจจุบันมีสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในพื้นที่หาดใหญ่อาจจะต้องใช้งบประมาณเพื่อดำเนินการมาตรการฟื้นฟูพื้นที่และเศรษฐกิจหาดใหญ่แต่ยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองอย่างแน่นอน นายสิริพงศ์ก็กล่าวว่าคนที่ได้คนละครึ่งพลัสเฟสสองคือคนที่ยังไม่ได้เฟสแรกและจะได้จำนวนเงินเท่ากับคนที่ได้ทั้งเฟสแรกและเฟสสองส่วนที่ได้เฟสแรกไปแล้วจะได้ top up ตามสัดส่วนคือผู้ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่อยู่ในระบบภาษีรัฐจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะยืนยันแบบนี้แล้วนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะก็เตรียมอดใจรอกันได้เลยภายในเดือนธันวาคมนี้รอกดยืนยันสิทธิลงทะเบียนรับเงินคนละครึ่งพลัสเฟสสองนะคะครั้งนี้ห้ามพลาดเพราะท่านได้รับสูงสุดถึงสองเด้งนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะจะได้รับเงินใช้เยอะมากกว่ากลุ่มอื่นในช่วงต้นปีนะคะเพราะปลายปีท่านไม่ได้ใช้นั่นเองก็ถือว่าเท่าเทียมนะคะอดใจรอค่ะเดี๋ยวทางช่องจะนำข่าวสารมาฝากหลังจากมีข่าวสารความคืบหน้าหรือการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ